โอ้เสียดายเรียกว่าหายไป
สวัสดีครับ ช่องพายเลิฟครับ
ตัวนี้เหรอ
นี่ตัวนี้
นี่สีเหลือง
พี่เสือมาเยี่ยมชายเลิฟ
โอ้ขึ้นเต็มเหมือนเดิมครับ
คุณพี่เสือ
ดี อืมอืม เฮ็ดใส่กันเหรอวะ มีไหมป้ามีไหม
มีมี จากจังกันได
ของผมเลยหายไปเลยนี่
ผู้ใด
บอยรูปเก่ามันไปเบิ้งเหรอไหม
เออ
รูปเก่าไปดูมามีแต่อ้วนๆเฉย ยังแห้งเหรอวะใหญ่กว่าไอ้เลิศรักอีกนะฮะ
เดี๋ยวบุญ
ช้างสองปีกับช้างสามปีเข้าสี่ปีคนละ
อะไรรักสี่ปี
เดี๋ยว เดี๋ยวบุญกฐินนี่ก็สิไปอวดโฉมล่ะ
มันก็ทิ้นเหรอ
บุญกฐินไปแห่น้ำเพิ่นอยู่
งานวัด
งานวัด
ไงแห้งบ่เสือ
ใหญ่ใหญ่กว่าเลยรักอีก
พี่เสือลองจับใบหูสิ
เป็นไง
จับแบบเราจับดึงไว้อ่ะ
เออเอา
เออ เอฟ ซี บอกว่าจับแบบนี้น้องเก็บไหมเก็บไหม
อ๋ อไม่ครับจับธรรมดาครับ
เพราะว่าใบหูเขาพับได้
เพราะว่าไอ้ไอ้บัวนี่ไปดูคุณตาดึงแล้วดึงอีก <laughs> ยานหมดแล้ว ไม่ก็คือเราดึงเข้าไว้ครับ
ค่ะ
แต่ไม่รู้จะดึงตรงไหนไว้นะ
ใช่ ดึงตรงไหนก็ไม่อยู่ดอก
เย้
คิดดื้อ
นี่ก็จับดึงอย่างเงี้ยเออ ช้างก็แรงเยอะนะไม่เป็นไรหรอกครับ
ขัดใจไปเลยได้เสือ
กินนมตัว
มันก็อู้มันกี่สูงมันสิใหญ่แห้งเลยบอกเลย
ขนาดเดินไปเมื่อ เมื่อ เมื่อว่าเมื่อวานบ้านบ่ เมื่อวานเดินไป
มันรุ่นเดียวกับนพรัตน์ไหม
น้อง
น้องอนพรัตน์
นะ
น้องเดือนนพรัตน์เกิดพฤศจิกา
น้องเดือน
นพรัตน์น้อยก็นี่ลายแห้งเลย
นพรัตน์เกิดเดือนพฤศจิกา
เออ
เกลิบออกกุมภา
เป็นน้องสี่เดือน
แต่ว่าโตไวมากถ้าไม่เป็นเธอปีตอนนั้นนะ อยากจะพูดเลย ยาวชวดเลย
ทดสอบความอดทน
เย้ มันมันเป็นอย่างไม่ยางไปมือนะ
ย่างสิแหละ นอกจากที่มีอะไรกินที่ถูกใจถึงจะยืนกินแบบนิ่ง
อันนี้มันต้นเอียงต้นตะกุดตัว
ทั่วทั่วหยังทั่วผี เขาเอิ้นหยัง ทั่วผีให้ทั่วแปบ
อยู่ใส่ดิ
น้ำไหหน้า ปลาเข่าบนว่ามีเข่าดอกมีแต่หญ้าแบบนี้เลย
ถอกยัง
เข้านะ
ข้าวถอกยัง
ข้าวยังไม่ถอกครับ ปกติน่ะ
ถอกแล้ว
ถอกแล้วมันสิถอกช่วง เขาสากโดนตาเฮา แต่ปีนี้ฝนมันบ่ค่อยเที่ยวง่าย ฝนไม่ค่อยดี
ผมไม่ค่อยเคี้ยวเที่ยว
เออ ฝนบ่ค่อยเที่ยว
เคี้ยว เคี้ยวหรือเที่ยว
เที่ยว
เที่ยว
ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าเที่ยวเที่ยว
เออ เที่ยวคือไม่ไม่ค่อยบ่อย
ฝนไม่ไม่ เออใช่ ไม่ค่อยบ่อย โอ้ย ลาวเว้าไทยไทยเว้าลาวเนาะ
เมื่อเห็นออกยาง <coughs> มันดื้อ
ก็นั่นแหละไปรายงานตัว
ธรรมดา
ก็ไม่ดื้อก็นานออกไปครั้งก็ไม่ไม่ไม่ได้ว่าดื้อใด แต่เราเขาก็แต่ตื่นตื่นแน่แบบล็อกแรกล็อกแรกอ่ะเขาก็ไม่ได้กลัวอะไรมากมายหรอก
สมมติหน่อย
เขาให้เอาไปทั้งสองตัวแต่เอาไปตัวเดียว
ไปจะเอาไปไหนเนาะ
<laughs> เอาไปตัวเดียว เอาไปกับเมื่อยเหรอ
เลี้ยงนะครับเลี้ยงช้างอ่ะ เลี้ยง ถ้าในครอบครัวเนี่ยเลี้ยงได้นะครับแต่วันหนึ่งเรามีจำนวนช้างเยอะขึ้น
ค่ะ
เราจะมาเลี้ยง แค่ในครอบครัวมันก็เลี้ยงไม่ได้นะ
ค่ะ
ต้องเลี้ยงเยอะขึ้นต้องต้องจ้างคนเลี้ยง อันนี้ต่อไปเนี่ยอาจจะได้จ้างคนเลี้ยงก็ได้นะ
ค่ะ อาจได้อาจได้จ้างอ่ะเพราะว่าเขาต้องหาควาน
เลิฟนี่ เพราะว่า พ่อเขาสงสัยจะโอ้ลูกแล้วนี่ โอ้เริ่ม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 
<laughs> อย่าอย่าอย่าคิดเหมือนพ่อเสือนะครับ พ่อพ่อเสือหรือเปล่าครับที่พูดมาน่ะโอ้ลูกนะครับ
เห็นไหมลูกชายผมไปแล้วนะ เทแล้วเทอีกอยู่ ไม่ใช่มันเป็นอารมณ์แบบคือเข้าเป็นอย่างของสางเนาะ
อืม
แค่เทียนเป็นอย่างแม่มาลูก
เออ
อืม
ทำไปทำไมครับ
สงสารเขา
สงสารนะ
เลี้ยงกับมือ
แต
เอาเป็นว่าให้คุณครูฝึกดีกว่า
่
เออ
ถ้าถ้าว่าไม่สงสารจะฝึกเองแล้ว
ถ้าฝึก
เออ
ถ้าฝึกอ่ะให้เขาฝึก แต่เวลาเลี้ยงอ่ะ เราก็เลี้ยงแล้วก็เราก็ทำแบบคุณครู
เสือ แต่ว่ามันเต็มคือเก่ามัน
เออ
ว่าสูงกว่าเนาะ
พูดถ้าพูดถึงเลี้ยงนี่ยังไงก็สู้เจ้าของเลี้ยงไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้แต่
เพราะมันเป็นสมบัติของเรา
ใช่
เรารักเหมือนลูก
คนเลี้ยงเนี่ย วันหนึ่ง ถ้าพูดกันตรงๆเราไม่มีเงินจ้างเขาเนี่ยเขาไม่อยู่หรอกครับ
ค่ะ
เขาก็ตามทางเขาเขาก็ต้องดิ้นรนไปหางานทำที่มันได้เงินต้องเลี้ยงครอบครัวเขาแม่นะปะ
ใช
อื่ม
ทุกคนก็ต้องดิ้นรน
แต่เราไปไม่ได้เราเป็นของเรา
ใช่
เราก็เห็นเขารักเขานะ
นี่นี่รู้ไหมว่าขาดอะไร
อะไรครับ
ขาดน้ำตาล
ผู้ใด
เลิฟกับแม่พิมพ์
อ้อย
อ้อยหมดไปครึ่งเดือนแล้ว
โอ้โห
หาไม่ได้ งบประมาณไม่มี
นี่ เขาบอกว่าหาพันนี่ รถเปียบหนึ่งเต็มๆนี่มัน มันแพงถึงอยากถาม
เฮ้ยอ้อยนะ
อืม
ปิกอัพ
เบา
เปียบแบบใส่ขอกใส่หยาเลยนะ
เออเบา
ห้าพัน
เออ
แพง
ว้ายคุณเอ๋ยห้าพันน่ะคุณรวยใช่ไหม
ถ้าว่าหาถ้าว่าหาพันนะ
ไม่ไม่ผมถามคุณเฉยๆผมอยากรู้
แพง
แพงค่ะแพ
อ๋อมันแพง
ง
เออ
ค่ะ
รู้ไหมที่ลุงซื้อมาวันนั้นพันหก
เต็มรถอ่ะ
เจ็ดรถปิกอัพ
ไม่สมมติว่าเขา
เจ็ดรถปิกอัพครับ
เขา สมมติว่าเขาเอาขึ้นรถมาให้ถอดเฮียเลยหาพัน
บอคุ้มยา
ถ้าเป็นรถหกล้อน่ะ คุ้มค่ะ
อ๋อ
<laughs>
ถ้าเปียบนี่
<laughs> ไม่คุ้มค่ะ
ครับ
เอาสับปะรดดีกว่า
ใช่ถ้าปิกอัพสับปะรดดีกว่า
สับปะรดดีกว่า
เพราะว่าอ้อยขนาดนี้นะ
ถ้าขนาดไหนก็ช่าง
มันไม่คุ้มนะ
ไม่คุ้ม
เราไปซื้อไร่หนึ่งได้ตั้งหลายรถหรือว่าอย่างนี้
เจ็ดรถโตซื้อพันหก
ไม่อย่างนี้ ถ้าเราซื้อตามบ้านอ่ะ อาจจะแพงหน่อยแต่เราจะจะได้กินของสด
หลายรถ
จะได้หลายรสเราจะตัดมา
อย่างน้อยเราไปซื้อตามสวนเขาสองสามพันสี่พันห้าพันเนี่ย
กิน
ก็ได้
เราตัดเรื่อยๆไง
เกือบสิบรถนะ
ใช่ แต่เราสั่งมาห้าพันรถเดียวเราก็กินแป๊บเดียวก็หมด
แพง
แพงโพด
มันมีอยู่บ้านของสูง ประมาณหาไรหกไร
นะครับเท่าไหร่
ห้องหมื่นกว่า
นี่พ่อพ่อบอกพ่อมาบอกเขาขายสิบอะไรหกหมื่นก็เลยโอ้ผมจะตัดยังไงเสียหกหมื่น
บ่ บ่มองนี่นี่หมื่นกว่าบาท
ไม่
หาไร
เราเอาเลี้ยงช้างแต่เราไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้น เรา
ไม่แต่ก็แกมาถามแบบ หาหาคนน่ะนะ
หกหมื่น
หาคนหารนะ
หกหมื่น ฮะหกหมื่น
เออ
หกหมื่นก็
ไม่พูดพูดถึงว่าแกเขาบอกว่าเขาขายหกหมื่น
โอ้บ่ไหวดอก
แกก็เลยว่ามีใครจะเอาด้วยไหมอะไรอย่างนี้
โอ้หกหมื่นแพง
โอ้
เราก็เลยมาปรึกษากันเฉยๆ
แพง
ก็มีคนมาเสนอกับแกแหละ แต่
คิดแต่ว่าเอาลุงซื้อตอนนั้นเนาะ
อืมแต่มัน
ยี่สิบ
มันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะเนอะลูก
เออ
แมน
บางทีอะบางครั้งเราไปหาได้ถูก
เออ
บางครั้งเราไปหาได้แพง
เออ
คนที่หาได้ถูกอะไรอย่างงี้ไง
อืมใช่
แต่ลุงบ่เคยซื้อแล้วอ้อยถึงราคาปานนั้น
อืม
ไม่เรา
ยี่สิบสี่ไร่แค่ลุงได้ซื้อหมื่นสอง
เราก็ต้องดูอ้อยด้วยเราต้องมันต้องสมน้ำสมเนื้อเขาดูอ้อยเขา
ค่าถ้าเราต้องเฉลี่ยค่าน้ำมันรถเราไปตัด
อืม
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 เราก็รู้ว่าคุณปลูกคุณก็อยากได้เยอะ เราซื้อเราก็ไม่อยากได้แพงเพราะเราไม่ได้ซื้อไปขาย
คนขายอยากได้แพงคนซื้ออยากได้ถูกเออ
ใช่ ใช่ เราก็ไม่อยากได้ถูกมากไปเราก็สมน้ำสมเนื้อเขา
อย่างอย่างเช่น
เท่ากับ
พ่อของดาวภาพไปตัดชุดนั้นไหม
เออ
เท่าไหร่หมื่นเอ้ยเจ็ดพัน
อืม
เจ็ดพันสี่ไร
เออ
อืม
ตัดจนวิน
เออ
เราจะผ่าตัด
แต่มันก็ต้องดูว่าหนึ่งเขารีบโละแต่แต่ก่อนเขาอ่อนห้องสองหมื่นหมดแหละ
เออ อืม
แต่ว่ามันหมดหน้าอ้อยอ้อยก็ขายไม่ได้
ใช่
อืม
แล้วเขารีบโละเราก็เลยรีบมาตัด
อืม อืม
เจ็ดพันอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่กรณีกันนะ
แมน
ว่าแหละ
ลุงเลือกอ้อยคือกันไหน
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครไม่เดือดร้อนอยากซื้อก็ซื้อได้เหมือนกัน
ใช่
แต่ว่า
แต่เลิฟ
ในการเลี้ยงช้างใช้ เงินเยอะนะครับพูดจริง ถ้าเราปลูกอ้อยเองปลูกหญ้าเอง อันนั้นโอเค
ใช่
แต่ว่าก็ต้องเสียค่าน้ำมันไป
ตัด
ตัดมันเลย
ไปไอ
ตัด
ไปตัดคือเกาแต่บางที
อืม น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องตัดหญ้าอีกดิ
แมน เราต้องไปซื้อ ซื้ออ้อยถ้าไม่มี เบิร์ดอีกจะมา
แล้วสำคัญคุณมีที่ปลูกไหม
นั่นแหละสำคัญ
มีอาที่ก็ไม่มากอาจจะมีแต่ไม่มาก
บางคนก็มี
อืม
บางคนก็ไม่มีบางคนก็มีที่แต่ว่าจะปลูกเยอะ
แมน อืม
มันก็กินไม่ทัน
แมน
นะมันเป็นอย่างนี้นะครับ
แมน
แต่อ้อย
บางบางคนปลูกแต่ว่าโดนหน้าแล้งมาตายเป็นยังสันดี
แมน
อ้อยเพราะว่าปลูกอ้อยนะปลูกไว้จะหาไรก็พอ
อืม
นอกนั้นปลูกหญ้าสูบ หญ้ามันสิยาวเร็วกว่าอ้อยเอา
แต่ว่าหน้าแล้งมันตาย
อันนั้นแรงมันตายแค่นั้นแหละ
แมน
แมน งามๆนี่สวยๆนะครับ เจอแล้งเข้าไปเรียบร้อย
เออ
พอหน้าหน้าฝนมาได้ไถปลูกใหม่อีกเหมือนเดิม
หญ้านะ
แมน
ของลุงบ่ได้ปลูกเพราะตัวได้อยู่บ้าน
แมนบอกไอ้เบ้าพืชใน
อยู่นี่มันได้ปลูกสองปีอยู่
เออ พูดพูดถึงอยู่ไอ้ อยู่นี่นะครับรอบของผมที่แล้วอ่ะ
เออ เออ
ลงทุนไปสามหมื่นสี่ไร่
อืม
ซื้อพันธุ์มา สวยได้กินแค่รอบเดียวครับแรงมา
ตาจ่อย
ตัดปุ๊บเกิดมาใหม่ลวก ตาย
อืม
อะไร
ไก่โดน ช้างเตะ
<laughs> ครอบครัวหันษา <laughs> ติดคนเลิฟติดคน
ต้องกินห้ำมันแพงบีกวะ
โอ้โห
ได้
กินห้ำเลย
บ่เอา
มันมีช้างแก่นะครับที่
กินลำกับน้ำ
ฟันไม่ดีอะไรเงี้ยนะ
อ่า
แมน
ลำกับกล้วย ปึกเลยแต่ว่า
แมนอัน
ลำมันกิโลละห้าบาทนะ ไม่เป็นไร
บ่
แมน
อ้วนขึ้นไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะ
แพงกว่า ไม่แต่ถามว่าอ้วนไหมอ้วนครับแต่ว่าใช้เวลา
มันต้องใช้เวลาหน่อย
แมน เขาก็ยืดช่วงยืดล่างน้ำ
ขุนไปเรื่อยๆ
เขาเป็นอย่าง
เรื่องนักเลงเด้ ขนาดพอยังบ่จง
เฮ็ดดัวเฮ็ดไทย
ได้ เฮ็ดใช้คือกันแหละ
เด้อเล่นเด้อยังไป
บ่เด้อถ้าว่าแย่งยังออกจากปากแม่นของมันเลย
เป็นเลิฟเป็นช้างขี้หวง
บ่ให้บอกง่ายๆดอก
มื้อนั่นได้กินนม
เออ
ได้กินนมแล้วบัดที่นี่
เออ
อันมันเหมิดแล้วก็เลยดึงออกโว้ย
เรียบร้อย
หัวส้นพญาเกกเลยส้นเลย
นี่เห็นผมบอกแล้วครับพ่อไม่อยู่ครับต้องมีควาน
พ่อเขารักเนาะไม่กล้าตี
อืม
ใครจะกล้าตีลูกชาย
เฮ้ยถือกับแม่ใหญ่ไพ่แม่ใหญ่ไพ่แสฟาดเลยแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่านะพี่เสือนะ อย่านะรู้แก้วแล้วนะ <laughs>
ตะกี้เข้าไปแสดงว่าเราเชื่อ ไม่กล้าทำอะไร
ไม่ สร้างนะถ้าว่าเขาไปถึงไปชิดเลยไม่ใช่มีปัญหา จริงๆถ้ายี่ยักยี่ยอดน่ะโดนแน่
เออแต่ว่ามันอ้วนคือเก่ามันโอ้
โอ้ยมันก็เปลี่ยนร่างเปลี่ยนรูปร่างไปเนาะ
เป็นโรคเป็นไข้นะ
ดีแล้วดีแล้วนะดีแล้ว
ดีที่รอด
ดีแล้ว
บุญหลายแล้วที่รอด ดีตัวประตังซื้อบุญรอด
ยังสมบูรณ์เหมือนกันนะสมบัติ
อุดมสุข
เอ้ยโดนถูก
กินนมตัวเดี๋ยวนี้
นมแมววะนมยัง
ไม่นมกล่อง
เอฟซี
F เอฟ ซี แกส่งฝากมาให้เห็นที่กินนมแม่เราบ่มีนมเราเครียดนะ เอฟ ซี เลยแบบว่า เอา ให้กินหน่อยก็กินได้นะคะแต่กินตลอดก็ไม่ได้ มันต้องมีกองทุนสมทบ
แต่มัน
<laughs> โอ้
ถามว่ากินได้ไหมมันกินได้นะ
กินได้
แต่มันเป็นเหมือนกับของหวานไหมของหวานมันกินแล้วให้อ้วน
ใช่ ใช่
แต่มันก็แพง
แพง
แต่ถามว่ากินข้าวธรรมดาได้ไหมกินข้าวก็กินได้กินข้าวอาหารหลัก แต่ของหวานมันแพง
แพง
แพง
ที่ทุกอย่างกินได้แต่มันแพง
แพง ถามว่ากล้วยกินบ่อยๆได้ไหมได้แต่มันแพง
<laughs> ได้ แต่มันแพง
มันแพงครับ
เลิฟอ่ะกับแม่พิมพ์อ่ะ รวมกันก็หลักสองหมื่นแต่เหลือไหมไม่พอนะเสือ ไม่พอ
แล้วพอ
ไม่พอ อ้าวเงินเดือนสองหมื่นฉันกินหมดสามหมื่นค่ะสามหมื่นอ่ะ คิดเบิงมีสิบบาทกินหมดสิบห้าบาท
ลูก ล้านอีก
ล้านอีก
อันนี้ก็ลูกด้วยนี่
ลูก แล้วกินนมยี่ห้อเดียวกันกับ น้องเกลือน้องเกลือก็บอกกินนมแม่แล้วกินนม เหมือนพี่เลิฟ กินหูบอก็กินหยัง เอฟ ซี สั่งมากินโฟอะไรโฟโมดอ่ะ
โปรโมทอ๋อ
ใช่ โฟโมดที่มีรูปเด็กๆอ่ะ รูปเด็กด้วย โฟโมดอะไรอีหยังเขาเนี่ย นี่ไง นี่ไง
โอ้เยอะเลยนะฮะ
นี่ครับ
โปรโมท ปาด
นี่ที่มีรูปเด็กด้วย
โปรโมท
อืม
เหมือนออกกำลังกายไปในตัวเลยนะเดินไปเดินมาเนี่ย
ใช่ ก็เข้าป่าอยู่ได้เสือก็เข้าป่าบ้างแม่พิมพ์ก็เข้าป่าแม่พิมพ์ท้องเสียแล้ว
มันไม่ท้องวะ
กะลาว่า ผู้จัดการว่าเอาไปเอามาเลิกไปเขาบอกว่าแม่อยู่ไหน ผู้ดูแลศูนย์เพิ่นบอกว่า เลิฟ อุดมสุขกับพังน้องพิมพ์นี่เป็นแม่ลูกกันครับ ก็เลยบอกว่าแม่พิมพ์นี่เพิ่งหายท้องเสียได้วันเดียวก็เลยไม่เอามาถ้าไม่เชื่อก็ไปดูที่บ้านได้อยู่บ้านสิบหลังเขาก็วางสิเนาะไปดูได้
อันนี้เรียกบ้านสิบหลัง
บ้านสิบหลังอบจสิบหลังนี่เขาเรียก
ฮะ
อบจสิบหลัง
อ๋ออันนี้เขาบ้านยี่สิบหลัง
ใช่อันนั้นสวนสัตว์ยี่สิบหลัง อันนี้อบจสิบหลัง
ผู้จัดการไหนมีแมนคนบาทเท่าบาหรือคนที่ ที่ตัวเมือง
อยู่เมือง วันนี้พี่เสือก็มาเยี่ยมชายเลิฟนะครับ ว่าชายเลิฟ อ้วนขึ้นหรือยัง ทำไมไม่พี่เสือไม่มีของฝากมาฝากเลิฟเลย
โอ้ไม่ได้ติดมือมาเลยครับ
ทำไมไม่ติดมือมั่ง
มาแบบด่วนๆเลยครับ
มาแบบด่วนๆเลยดูสภาพเสื้อผ้ามาจากเลี้ยงงัวใช่ไหม
มาผ้าบานไปเล่นน้ำมาก
น้ำ
<laughs>
เอาโซ่ถิ่มไว้เลยน้ำสะ
ใส น้ำจ้า
มันขึ้นเนี่ยแล้วมันพ่อเล่นไหม
อ่าน้ำดำหลายพ่อเรียนอยู่
ถ้าว่าน้ำเก่าอย่าไปมัดเด่น
พี่เสือมาเยี่ยมชายเลิฟนะครับ
น้ำไม่เคยทายที่
ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพายเลิฟเราด้วยนะครับ
น้ำมันลุกง่ายๆขั้นไหน
มันมันเคยสูงกว่านี้ประมาณนี้
ขอบคุณครับ
ไหน